เลี้ยงไก่นั่นคือปกไว้แนวนี้อันนี้แม่นบ่มันบ่
บ่ฮู้บ่เคยมีบ่มี
หายใจล่มบ่แล้วบ่จักนี่
บ่มี บ่มี
ใช้อัน ให้ตัวนุ้ยเนาะเปิดบ่อยู่หาลูกอ่ะ
เปิดเรื่องไปหน่อย
สามี
ว้าวงาม
กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเนาะสบายดีกันตอนค่ำตอนแรงๆเด้อพี่น้องเด้ออยู่หน้า กระต๊อบของทางน้องดิงดิงหรือว่าน้องตุ้ยนุ้ยพี่น้องเนาะ ใหม่ๆลูกสามนี่แหละพี่น้องเนาะก็ทางครอบครัวเพิ่นนี่ก็โอ้ถือว่า มีข่าวดีหลายอย่างอยู่พี่น้องเนาะเข้ามาในครอบครัวเพิ่นในตอนนี้พี่น้องเอ้ยเอากะแน่นอนพี่น้องเนาะมาพบมาเจอกันนี่ก็ มาเสดยเลยบัดนี้พี่น้องเนาะผู้โชคดีจักรยานสีชมพู พี่น้องเนาะ เป็นของทางน้องตุ้ยนุ้ยนี่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะทางผู้ใหญ่อยู่ฝั่งทางไทยเพิ่นก็ให้ทางผู้เชียงซื้อสีชมพูนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ จักรยานนี่ก็เดี๋ยวไปเบิ่งราคาพูดคุยกับทาง เจ้าของตัวที่เพิ่นจะมารับทางผู้เชียงนี่แหละพี่น้องเนาะทางน้องตุ้ยนุ้ย ตอนนี้ก็4 โมงปลายแล้วเนาะยังบ่ทันได้มาแต่โรงเรียนอยู่ เพราะว่าบ่เชียงโทรหาทาง ไอ้จิตเนาะหรือว่าแม่ทางน้องนิ่งๆนี่แหละพี่น้อย มากำลังเดินทางมาอยู่ว่าซั่นพี่น้องเนาะเอาพี่น้อยรอรุ่นรอส้มเบิ่งน้ำกันสำหรับทางน้องตุ้ยนุ้ย นะเพิ่นสีดีอกดีใจสำใดพี่น้องเนาะได้หับจักรยานสีชมพู จากผู้ใหญ่ฝั่งไทยพี่น้อย ปอทุโอ้พี่น้อย มาแล้วบาทนี่
สบายดี
อ้าว ยังคือติดแก้มนั่นบาทนี่ เฮ้อ เฮ้อพูดน้อยเป็นนี่ใดเดิเนาะนักเรียน
สบายดีไหมลูกสบายดี
อ่ะสบายดีอีกรอบหนึงเด้อ
สบายดีว่าเสียงสบายดี้
โอ ย คือแต่งชุดไทยอีกชุดอันนี้มือนี่
วันพุธ
มื้อนี้วันพุธ
นุ่งเครื่องวัฒนธรรม
อ๋อ วันพุธเนี่ยใส่สีนี่บ่
โดย
เป็นชุดวัฒนธรรม
บ่
600,000บ่ได้สุด
โอ้แพงอยู่แล้วชุดแบบนี้น่ะเนาะ
แม่
คล้ายๆแบบชุดนั่นน่ะชุดสิ้นไหมสิ้นหยังอันนี้เนาะ
ชิ้นฝ่าย
เป็นฝ้าย ใช้ตัวนุ่ยได้ใช่ลูก
เจ๊หนุ่ยว่านะแม่นั่นนะบ่าวนะ
ชุดหยังเจ้าน่ะ
ธรรมดา
ฮะ
ธรรมดา
สีหยังนี่น่ะ
สีเหลือง สีเหลือง
วันพุธนี่ใช่สีเหลืองบ่
บ่แล้วค่ะบ่ได้จำกัดเราน่ะจำกัดแต่เอื้อย
จำกัดแต่ทางผู้ใหญ่เนาะ
เอาเปลี่ยนเครื่องลูกเก็บอันนี้จูดนะไว้ลูกวะ
เอาบ่เสียงกับโอ้มาถ่าแต่หึงนี่เด้นี่ถ่าเจ้านี่
โดยโดยโดยเก็บไปได้บาทหนึ่งเลย ฮะ เออ อะไร
ครูบอกว่าให้แม่ยิ่งนะลงเตะเต้าซื้อเต้าให้แหน่
ซื้อต่อ
โดย
เดี๋ยวไม่ซื้อให้
เขาเป็นหัวหน้ากีฬา
โอ้ใส่ชุดนี่เนี่ยคืองามแท้นี่เนาะว้าโธ่
หมูมีเงินซื้อแล้ว
ฮะ ว่าอะไรนะลูก
ได้รถถีบ
อยากได้รถถีบ รถถีบก็อยู่ตลาดพุ่นแล้วเฮ็ดนี่ได้สะนี่
ที่นี่มาจะใช้นะหมอเสียง
เออ
นี่เด่น
แล้วมีแต่ปัดกวาดขยะก่อนแล้วสะ
เก็บนะแม่ลูก
บ่มีแล้วมื้อนี้
อยากได้ใจจริงอยากได้
จะไหนโอ้ยแล้วซื้อมาให้บ่จ้า
<laughs> เนาะมันยังมันคือยังอันนี้นะ
ถ้าหัวใจ
บ่ใช้ติดให้บ่เสียงมึงเนี่ย โอ้ สีแดงแทงใจเด้นี่เนาะ ป้าชอ
โอ้ยเอาหาย
อยู่โรงเรียนได้หม่องไปเรียนนะบ่ลูก
อยู่ใส่
ฮะ
คนสว่างเหนือ ก็สว่างเหนือ
เห็นแล้วเขา
นักหกเนาะอยู่ซ้ายมือนั่นบ่
โดยโดยโดย
โอ้ยคันบ่แล้วก็จะว่าหม่องที่อันบ่เสียงอันนั้นบ่จักดอก
อะไร
หม่องเกิดอุบัติเหตุบ่
บ่เดี๋ยวลักแปด
อันนั้นหลักแปดเนาะ
โดย
โอ้ใครอีดอกซะเนาะ
เอาหนาวเฮียนเก่า
ลักแปดอันฮะ แต่คนในบ้านนี่แหละเหยียบตายนะรถเหยียบตาย
โอ้ เอาเนาะปัดกวาดขยะเผา
สติ๊กเกอร์อะไรไหม ก็ติด
เป็นนี่ได้คือว่าอยากได้รถถีบมะ
บ่
ถ้าว่ามีรถถีบ
เจ้ายังบ่เคยได้จักเทื่อบ่ แสดงว่าที่ผ่านมานี่มีแต่ทั้ง เอ้ยเด้นี่ขี่ยั่วนี่เนาะ บ่
ขี่แล้วก็ให้แล้ววันนี้ตัวเองขี่บ่ได้
เจ้า เจ้าสิขี่ได้อยู่บ่คันมีนะ คันมีเจ้าสิขี่ได้อยู่บ่
โลกถีบ
เจ้าสิปั่นเป็นอยู่บ่
ปั่นเป็น
เอ้ยคันปั่น บ่ได้เด้ซะ ก็บ่ได้เนาะ
เขาก็ให้
ให้ <laughs> โอ้ยทางว่าแท้ <laughs> เนาะเอาหมองอยู่หมองกินนี่เฮ็ดอยู่โฮมนี่เด้ออันนี้เนาะ
แม่น
ดีแต่ว่า
ย่ำแรงยันลูกเห็ดไฟไหม
นี่ไม่แม่นนั่นแหละเนาะ
ออกมาเนาะยำพ้นแค่นี้
มันยามแรงเนาะ
เห็ดเครื่องเฮ้ยลูก โอ้รองเท้ากันนะคะ
ป้าโธ่
ใหญ่กว่าเชียงเห็นเลยรองเท้า
เป็นได้นะ
หนูกัดเจ้าเห็ดหนูกัด
หนูกัด ถุงเท้าบ่
ทำไมให้ติดให้
แม่น
ชนจนรุดเบิดอันนี้เนาะ ป้าโธ่ เอาอันนี้เป็นลักยิ้มเลยอันนี้เนาะหัวใจนี่ <laughs> เนาะ ฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนนะ ฮ้อนนี่แหละดีไข้แน่ก็หนาว
เอาสะเนาะบ่ได้เข้ามานานเลยเดี๋ยวถามอัปเดตเบิ่งก่อนสะเนาะทั้ง บ้านเฮือนซานที่ดินตอนใหม่เนาะคือว่าโอ้มีข่าวดีอยู่เด้นี่เข้ามานี่เนาะ
โดย
เป็ดดอกเขาจะสติกเกอร์
ได้น้ำได้ไฟ จุดทิศดังๆนั่นบ่บุญเพิ่นเล่าว่ามีทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อเสาให้
เสา
โดย
เฮือนนี่บ่
โดย
โอ้
เพิ่นว่า15ต้นแล้วข้อยว่าขอเป็น9ต้นเหลือแล้วไปซื้อหน่อไม้
โอ้โอ้แม่นบ่อันจะว่าบ่บุญว่าสิซื้อ15เดี๋ยวจะว่าเอาเก้าต้นนะ
โดย
อ๋อเป็นได้คือได้อยากได้เก้า
โอ้ยก็ ส่ำนั้นก็พอแหละ อยู่สองคนกับลูก ขอเพียงมันแน่นหนาแหละพอนะบ่ต้องว่าใหญ่บ่ต้องว่าหยังดอก
เก้า12พอดีซะ
เก้าก็เก้าก็ได้บ่ยาก
แม่แว่นแว่น
12 พอดีพองาม
แม่แว่นเด่น
12มัน ห้องหยังกัน ดินเฮามันบ่กว้างเลยอย่างน้อยพอไว้จงปลูกผักปลูกหญ้าเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่
อ๋อ เนื้อที่ได้เนาะ
แม่น
สำคัญได้ไหมละ เพราะว่าอนาคตข้างหน้าเด้เนาะ
พอสิจงไว้ครึ่งหนึ่งเฮ็ดสวนครัวเด้
เดี๋ยวมานั่งนี่ก่อนอย่าเพิ่งไป
นั่งดีๆลูก
เจ้าน่ะบ่ได้พ้อกันนานนี่เด้ไอ้
วันแล้วบ่มาบ่ถามหาเด้อน่ะ
นั่งก่อนนั่งก่อนถ้าเมื่อยก่อน
ก็ เพิ่นอะนะ แต่ข้อยก็ขอเป็น9ต้นว่ะ พอเฮ็ดอันนั้น 7 คูณ8นะเฮ็ดช่องห้องส่ำนั้นก็พอแหละเดี๋ยว
เบิ่งบ่ค่อยติ
เด็กเนี่ย
หันก็ เฮ็ดให้ครัวห้องน้ำให้บ่ได้ต้องอันนั้น
เพราะว่าเราต่อออกไปมันสิ โอ้เนาะเนื้อที่บ่นั่นธรรมดาได้เนาะ
ยันยายจ้าดี
แม่น
คือว่าได้เอาแบบธรรมดานี่ก็ได้เนาะ
แม่นธรรมดา พ้นบ่หัวใช้หัวแล้วพอนะบ่เสียงลมพัดมายังอยู่หม้องเก่าถือว่าโอเคโลด
แม่เอาเรื่องตีนให้เจ้า
เอาแบบเน้นนาถาวรก็น้อยอยู่แต่ว่าเน้นนาถาวรเนาะ
โดย
แต่ฉันก็โอเค
เพราะว่า9 12กับ9ก็เหลือมันก็เหลือเราก็ไปซื้อแนว
เลย
มื้อนี้ตุ้ยนุ้ยแปลกๆไปแม่
อื่น
เนาะมันยังอยู่คือติดให้กันบาดนี้มีแนวอยากได้ไปจักดอกอันนี้บ่ อ๋ออยู่เป็นเด้นี่แบบนี้ <laughs>
แม่จะเบิ่งรถถีบรถถีบและอันนั้นเด็ดตุ้ย
ไปอันสมมุติไปโรงเรียนสิก็มีแบบปั่นออกกำลังกายหยังอยู่บ่โรงเรียน รถถีบรถหยัง
บ่มีเลยอยู่โรงเรียนบ่มีมันบ่แม่นโรงเรียนเอกชนเด้โรงเรียนรัฐ
โรงเรียนรัฐเนาะ
แม่นบ่มี
ถ้าเอกชนนี่มีเนาะ
มีเอกชนมี
ก็สิมีหม้องออกกำลังกายด้วยเนาะ
แม่นก็มีแต่หมากตะลุดโรงเรียนเรามีหมากตะลุด
มันก็รูด
อันหนึ่ง
นี่เอาไปติดแก้มเจ้านี่นี่ติดนี่ติดนี่
นี่ติดแบบนี้มันคือหมูกระติดให้
<laughs> เนาะยังบ่ทันได้พากันกินข้าวกินหยังมาได้นี่เนาะ
ยัง
วันหยังมื้อนี้นักเรียนมื้อนี้
วันเสาร์
วันเสาร์
<laughs>
วันพุธ
เอ้ยเนาะ <laughs> วันพุธเนาะอีก2มื้อ3มื้อก็หยุดอีกแล้วเนาะ
เลย
ก็ว่าเช้ากับมื้อวัน
วันเสาร์อันอาทิตย์นี้แล้วสิไปออกไปนั่นซื้อต้นมะม่วงไปปลูกเสาร์อาทิตย์นี้
คือว่าน้ำได้แล้วบ่เจาะเรียบร้อยแล้วบ่
ได้น้ำได้เด้โยกเอา
หยวบหมอได้เนาะ
เพิ่นถ่าไผลงมาแล้วเพิ่นจั่งสิซื้อได้ให้
โอ้คักแล้วบัดนี้
สิไปนั่นปลูกอันนั้นต้นมะม่วงไว้กับอันนั้น ซื้อต้นมะมี่สั่งต้นมะมี่อันนั้นมาปลูก
โอ้ยัง
สติ๊กเกอร์
แม่นแล้วพอเรามีน้ำเราปลูกไว้ในตอนนี้น่ะดีสุดแล้วบัดแล้วมันก็เริ่มขยายเริ่มใหญ่
เนาะ
มา เนาะ อยากได้หยังเด้แบบนี้บ่ ฮะ
อยากได้หยังบอกน้ำบ่าวนะไหมลูก อยากได้หยัง
จะได้
โอ้ยอยากได้รถถีบ เอาติดอีกบาทหนึงสาเบิ่งสิถามก่อนคันไล่ได้สิเฮ็ดแนวใด คันได้รถถีบได้สิเฮ็ดแนวใด
ขี่ลิ้น
ฮะ ขี่เล่นเอาจะว่าขี่บ่ได้ซะ
ขี่ได้ให้ในมือน้อย
เบิ่งซะพี่น้องอยากได้แห้งแท้บ่ อยากได้ซำใดอยากได้เอา
อยากได้แห้งจะได้เห็นให้น้ำบ่าวเบิ่งนะไหมเห็นเบิ่ง
จังได้3 อัน
บ่แม่นอยากได้แฮงหน่อยจักนิ้ว
<laughs> ถือว่ายังบ่ทันได้มีเทื่อรถถีบกันเนาะ
แม่นยังบ่ทันได้มีจักเทื่อ เราเห็นของเอื้อยแล้วเราเอื้อยเราขับไว้แล้วปั่นแล้วล้มแล้วตกตลอดเล่นหาจน
ละ บ่ โอ้ส่วนตีนไปเบิดเลย
แบบมัน
บ่ให้อีกไป
สูง
เฮ็ดอันนั้นไว้เราเห็นนะเราจะเบิ่งเฮ็ดเศษเลือดให้มันหยุด
<laughs>
แล้วก็มาแล้ว
แสดงว่านี่ มีแต่ว่าเบิ่ง แนมเบิ่งเอื้อยนะนี่เนาะที่ผ่านมากัน
ขี่บ่เป็น แต่จะซ่อนนะ
ถ้าเราอยากขี่ก็ บางเทื่อเราก็เอาเบาะรถลง
บ่
แล้วก็ให้เลาถีบแล้วเลาก็ล้มล้มแล้วก็หัว
อัน รถถีบเจ้าก็ยังปั่นได้ปกติอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ยังปั่นได้
เอาไปฝากอยู่เรือนเพิ่น
อ๋อแม่นบ่นั่นน่ะ
แม่น
ว่าอยู่คุ้นๆสีเขียวๆฟ้าๆน่ะไปอยู่พุ่นน่ะนี่เนาะ ไปฝากไว้กับเจ้าเบิ่งบ่
หมู่อยู่อย่ามันเสียดิ
แม่นแน่เนาะ
เตะมือพง
เอาเนาะอดเอาอีกบ่กลรอหรอก เดี๋ยวความฝันก็เป็นจริงเนาะพุ่นแหละ
แม่
มีเสามีหยังเลยเนาะ
ชุ่มไป
ปะอยากได้แท้เนาะรถถีบเนาะ
ได้แท้บ่นำบ่าวถาม
อยากได้แท้หวะ <laughs> ไปซะผู้แล้วอยู่ท้ายรถบ่เชียงผู้แล้วไป
ไปชมมึงดูมีบ่หลุด
ไป
เอาเกิบไปเบิ่งดู
เอา ย่างแบบคือเคารพธงชาตินี่เด้อ <laughs> หนึ่งสองเต็ดตื้อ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  เด้บาดนี้ พี่มาเบิ่งท้ายพี่แล้วบ่ เอาบาดนี้ให้ทางเอื้อยบ่เปิดเนาะ เอาหนึ่งสอง
โอ้ยมันคือเปิดบ่ได้
เฮ็ด เอา ใช่นี่
บ่มีบัดนี้
แนว เบิดเลย เรียบร้อยบาดนี้
บ่มีแล้วได้
ว่าสิเซอร์ไพรส์เราอยู่โดดบ่เห็นซ้ำพี่น้องเอ้ย
เขาหลักไม่เดี๋ยว
มีแต่กล้องนี่ครับแนวอยู่ด้วยกินนี่บาดนี้โอ้บ่เตียงทองก็มา อ้าว
โอ้บ่มีจ้ะ
<laughs> เห็นได้ไหนนี่
เห็นได้บัดนี้
บ่ โอ้
อย่าลิ้นลูกมันสิเตะของเพิ่น เห็นดีๆลูกบ่เห็นเด้อ
บ่มีซ้ำบาดนี้ โอ้ยบ่ได้ปั่นซ้ำ
บ่ขึ้นก็ย่ามันบ่มี
อยากเห็น อยากเห็นเหล็ก
อ้าวเนาะเอาซะพูดแล้วบ่มีรถถีบก็ขึ้นไปเอาตัวเทิงพูดแล้วบาดนี้ เอา ตอนตัวกล้องนั่นเอาไว้ให้บ่เสียงเด้อเอาแต่ตัวนี้ล่ะแม่นบ่เลยเอาคือมีหมูมานำบ่นะ
พี่กับพวกหมูน่ารักอันนี้
โอ้
หมูแถมอีก
มีหมูมาให้อันนี้ยังโหลดมาแต่ใช้นี่เพิ่นหมุนหัวมาแต่ใช้นี่
จักแหละ
บ่
จะสิออกพอดีบ่จักบ่เสียงมื้อแลงนี่
แม่อยากกินขนมอันนี้อยากกินปีโป้
โดยแล้วจังกินลูก
แม่นละ
อยากกิน
เอาโอเคแหละเนาะ มีปีโป้เนาะแล้วก็มี เค้กน้ำ มี3-4กล่องเค้กของหวาน ปีโป้กับนม กระป๋อง ตัวนี้แหละบาดนี้ตัวนุ้ย
ได้ป้อน
เกลือเด้อเจ้าเด้อ
เกลือหมูนี่เด้อลูก
หาแนวมาเกลือเด้อ
บ่ได้จังกินลูกมาให้
<laughs> อ้าวเนาะเปิด มาโดดบ่มีบ่สั่งบาดนี่ เนาะ
อยากกินขนมปีโป้
โดย
อยากกินปีโป้ หมูจ้ะ
ปีโป้เนาะแล้วกับ
หมูใส่เดียน
อันนี้แหละนี่เจ้าหาซื้อห้ำมะเกลือเด้อ
เดี๋ยวแม่ให้พี่จงเงินมาก่อน
<laughs> โอ้ห้ำนี่ก็โลแพงอยู่เด้เดี๋ยวนี้เนาะ ผมบอกเรื่องเลี้ยงสัตว์เลี้ยง
อย่าทิ่มอย่าทิ่มแล้วลูกเปลือกมันใช่นี่เด้อลูก
หนาหัก
เอาบาดนี้เนาะ ใช้กินปีโป้แล้วบ่อยากได้แล้วบ่รถถีบบาดนี้
อยากได้แล้ว
โอ้ เนาะ ໄດ້ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນປີໂປ້ຮຽບຮ້ອຍເດ້.
ໂອ້ຍ ນ້ອງໄປໂຮງຮຽນໄດ້ນົມຢູ່.
ອັນ ຍັງລ້ຽງໄກ່ບໍ່ດຽວນີ້ນະ?
ໄດ້ລ້ຽງນະ.
ເອົາ ຊຸງຍັງຂານັ້ນນະ?
ບໍ່ຮູ້
ບໍ່ຮູ້ ຈະຊຸມຫ້າງຫັ້ນນະ.
ບໍ່
ມັນແລ້ວໄປຢູ່ພຸ້ນຈັ່ງຊີ້ນະ ລ້ຽງ.
ໂອ້
ຊື້ເປັດໄປລ້ຽງແດ່ ໄກ່ໄປລ້ຽງແດ່.
ບໍ່ໄດ້ແມ່ນຊຸງລ້ຽງໄກ່ອັນນັ້ນເນາະ.
ບໍ່ແມ່ນ.
ໂອ້ຍ ນຶກວ່າປົກອັນຂັງໄກ່ຂັງກາໄວ້ນະ ບໍ່ແມ່ນອັນນີ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ກໍໄປແຕ່ຢາກໄປເບິ່ງແທ້ນີ້ ຊຸງນະຄືຄັກແທ້ນີ້ ຂໍໄປເບິ່ງໄດ້ບໍ່?
ໄປເບິ່ງ.
ໂອ້ ໄປ ໄປລະ ໄປ
ຢາກໄປເບິ່ງ
ໄປເບິ່ງຊຸມ ໄປ ໄປ
ໄປເບິ່ງກວ່ານີ້ເນາະ.
ເບິ່ງຊຸມບໍ່ຈັກມີ
ຈັກຄົນມີຫຍັງເດ້.
ໄປ.
ໂອ້ ຄືລ້ຽງໄກ່ຍັງຄືປົກໄວ້ແນວນີ້ ອັນນີ້ແມ່ນບໍ່? ມັນບໍ່
ບໍ່ຮູ້ ບໍ່
ຫາຍໃຈລົ້ມບໍ່ແລ້ວບໍ່ຈັກນີ້.
ບໍ່ມີ
ບໍ່ມີ.
ໃຊ້ອັນ ໃຫ້ຕົວນຸ້ຍເນາະ ເປີດເບິ່ງຢູ່ຫາລູກອ່ະ.
ສາມີ.
ວ້າວ ງາມ.
ເອົ້າ ຍັງນີ້
ກໍມີລົດຖີບນີ້.
ໂອ້ ເປີດມາບັດບໍ່ມີໄກ່ ເປັນລົດຖີບບາດນີ້.
ລົດຖີບບາດນີ້ ໂອ້ຍ
ສີຊົມພູອ່ອງຕອງ
ສີຊົມພູຫວານແຫວວ ຄືລາວຢາກໄດ້.
ວ້າຍ
ຢາກ
ວ້າວ ບາດ ເອົາ ໃຫ້ເພິ່ນດຶງເອົາບາດນີ້. ເປີດອອກມາແລ້ວເປັນຈັກກະຍານ. ໂອ້ ຊຸງໄກ່ນີ້ ນີ້ໝານນີ້ນີ້ເນາະ. ເຂຍ່າເນາະ. ເຂຍ່າອອກມາແລ້ວເປັນລົດຖີບ. ວ້າ ອ່ານຢາກສູງໄດ໋ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
งั้ນກໍດຽວປັບລົງ.
ແມ່ ປັບມາຄືເຮົາກໍດູ.
ໃຊ້ເບິ່ງຫາ
ກໍໄດ້.
ເອົາ ບໍ່ຄຶ່ງກໍໄດ້. ຂ້ອຍຢາກຈະລົ້ມ ຈັກແນວ.
ເອົ້າ ບາດນີ້ມາລຳບາກແມ່ອີກແລ້ວບາດນີ້ເນາະ.
ແມ່ ແມ່ມັນຈະຂຶ້ນໃຫ້ເຮົາອະ.
ໃສ ເຮັດເທົ່າເສົາບາດນີ້.
ໄປແຕ່ວ່າ ເອົ້າ
ເພາະວ່າເພິ່ນໃຊ້ຕົວຄ້ຳນີ້ເດ້ເນາະ.
ຄຸນລ້ຽວກ່ອນ. ລີກອອກໄປໄດ້.
ງໍມາພີ້ ງໍມາພີ້.
ເນາະ ເຮັດ ປານມາພີ້ ປານມາພີ້ ມອງລົງພີ້ ຄ່ອຍໆເດີ.
ເອົ້າ ຄືຂຶ້ນມາໄດ້.
ດີໃຈຫຼາຍຈົນຂຶ້ນມາໄດ້.
ລ້ຽວໄປທາງໃດວະ ລ້ຽວຕິ.
ຄືລ້ຽວຢູ່ນີ້.
ອ້າວ ເຮັດ ລະວັງແຕ່ລົ້ມເດ້ນີ້ເນາະ. ໂອ້ ໃຊ້ໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ໄປເດີແມ່.
เอาบัดนี้เจ้าสิเมื่อยแต่เติบอยู่ดอกบัดนี้หาสิเข้าข้อไก่คืนอีกจักนี่
คอยนี่เรื่องมึงไง
<laughs>
อ่ะถอยถอยถอย
เออ
งอ
มีแม่ฉันเอาจะคืนเขา
เอามาขึ้นก็มาขึ้นอ่ะ
ใครอ่ะให้แม่ปล่อยก่อนเนาะ
คือไปไว้
ไปได้ไหม
อ่ะปัดปันเฮ็ดหนึ่ง
อย่าแนมมึงคอยนะแนมมึงทางโห
โอ้ โอ้ได้อยู่ดอกนี่ โอ้
เกือบเริ่ม
โอเคชาบัดนี้เนาะพักเบรกก่อนลูกมาพี่ก่อน
จอดไว้จอดไว้พี่
พักเบรกก่อนบัดนี้เนาะ มาลงมาก่อนบัดนี้บ่เชียงมาถาม ความรู้สึกก่อนบัดนี้ปะเดี๋ยวจังค่อยขี่ พูดแหละเนาะ
พี่ถามมึง
ป้ายู่ไปผู้มองชาติผู้
มันเป็นยังวะ
โชว์จากตึงได้นี่เนาะ
เอาไปแป้งให้น้องไอ้นู้นเอง ให้ยีจูงหนวดเบื้องนี่
โชว์จากตึงได้นี่
มันเป็นน้ำโสมันนี่ ไม่อยากถูนี่
แม่นบ่อ๋อถูกโกบมันเนาะ
แม่นโสเบื้องนี่ต่ำ
แล้วเอาไปให้เขาแป้งให้ก็ได้ลูก
ได้อีดอกมันยังไหม่อยู่
ยา
เอ้ย
<laughs>
จ้าลิง
นี่เด้ข้างหลังก็มีอยู่
ตายแน่มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ฮะ
อะไรขึ้น
พอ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 
เบรกจึก ลงมาก่อนบาดนี้ลูก
ลงมาดิลงมาก่อน ลงมาลงมา
เอา
อย่าให้
จอดไปจอดไว้หันเลยนะบ่เป็นหยังดอก
เอามายืนอยู่นี่ก่อนเนาะมึงบ่เสียงขอถ่ายรูปมันก่อนงามคักแท้นี่
โอเคไหม
อ้าวบาดนี้ว้าเป็นนี่ใดเด้สีนี่งามถึกอกถึกใจอยู่บ่
ได้ยินบ่ลูกเราถามถึกใจเจ้าจะบ่ซีนี่มักบ่
ฮะ
มัก
เนาะผู้พี่น้องเอ้ยเป็นห้องแมวเด้นี่เนาะ ป้าเนาะเอากะทางห้านเพิ่นเช็คให้เรียบร้อยเติมลมเติมหยัง
แล้วมาเอามา
มีแต่ว่าตัวนี้ถ้ามันสูงกะปรับลงเนาะ
เลย
ปรับลง
ปรับลงแล้วปรับลงยังหนึ่ง
ปรับลงอีกหน่อยหนึง เอาบาดนี้ โธ่อันนี้ ทางน้องเพิ่นจะว่าแต่ก่อนนี่เคยเว้าจักดอกนี่เนาะ
แม่น
เดี๋ยวใช้น่าจะพาไปจักหน่อยก่อน
อย่าเผาไป
ว้า
ได้แล้วยังอยากไปเลย
โธ่ พอเดะนี่เนาะใจเย็นได้บาดนี้เดี๋ยวแป๊บนึงบ่เสียงถามก่อน
ยังไง ได้อยู่ลูก ให้บ่เชียงถามก่อน
แสดงว่าเคยเว้าในช่องใดช่องหนึงนะนี่เนาะ
แม่น
จะถึง
สีชมพูว่าเพิ่นอยากได้นะ
เว้าช่องบอลี่ว่าข้อยก็บ่จื้อแล้วตั้งแต่ซื้อรถถีบคันนั้นมาแล้วเว้านะเราอยากได้ค่ะ แต่ลุงเฮิมบ่ซื้อมาให้เรื่อยนั่นมาซื้อมาให้เราให้แล้วเทื่อหนึ่งเราอยากได้นะให้เรื่อยได้เราบ่ได้เราก็บ่ได้ปากนำมื้อนั้นเราเครียด
เลย
ตั้งแต่พุ่นเลย
แม่นบ่นั่งดีๆนะลูก
เป็นดีๆนั่งงามดีลูก
เอาเนาะเอากินปีโป้ก่อน ถือว่าสีนี่นี่ถึกใจเนาะ
ถึกใจจะบ่ลูกจะมักบ่โอเคบ่
งามแฮงเนาะ
งามแฮงมักหลายและสีชมพูเพิ่น
สีชมพู เออคักแล้ว
ไปโรงเรียนมื้อนี้เว้าอ้างเขาอีกแล้ว
ไปแฮงได้ไปมือนี่เนาะว่าอวดหมู่ได้นี่เนาะ
แม่นเลย
อยู่เฮือนคอยนี่ว้ายสิว่าได้เนาะ
เขาได้รถถีบแล้วได้รถถีบงามแล้ว
เอาอันนี้ก็เป็นเค้กเนาะ <laughs>
กินดีๆลูกเจีย
โดย เอานี่แหละเด้อ จำสีเกลือบัดนี้
แม่หายเฮานี่เด้ออยากตอดไปแล้ว
<laughs>
แม่ก็ให้อยู่แม่นแม่สิบ่ให้ให้เจ้า
อยากตอด
เอาโอเคสบัดนี้เนาะป้า คำมาบ่คือลมเนี่ยจักหน้อยเนาะ
ป้าแม่มื้อนี้
แม่น
ลมเย็น
กินเอากินเอาดีใจ
น่าดีใจแฮงว่ามื้อนี้ว่า มื้อนี้เรามาบ่มีข้าวปุ้นมื้อนี้ผิดปกติเรามามีรถถีบมื้อนี้ฮะ แม่นบ่
<laughs>
แต่เทื่อเรามามีข้าวปุ้นแม่นบ่
แม่นั่นแหละ มื้อนี้เอาตัวนี้มาให้เลยมื้อนี้
ไปอีกแล้ว
สิเอาอีกแล้วบัดนี้เดี๋ยวๆนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนซะ เอาจังน้อยจังขี้ซะเบิ่งเอา
อะไรไหน
ใจฮ้อนบาดนี่เนาะบ่ว่าได้พี่น้องเอ้ย
ใจฮ้อนแล้ว นั่งลง
ป้าโธ่
นั่งงามๆจนแล้วจนไหนแล้วเมื่อคืนเห็นอะไรซะ
นั่งดีๆลูก
แม่
นั่งดีๆอ่ะ
เป็น
นั่งดีๆลูก
ป้อนห้ำใส่น้องหมู
เอาซะเนาะอันมีแต่ว่า เดี๋ยวจังน้อยให้น้องเพิ่นขี่ได้พี่น้องเพิ่นใจฮ้อนได้นี่อยากได้นี่เนาะ
แม่นแหละ
ใจนี่บ่ำบ่ำแล้วบ่ว่าได้เนาะ
บ่ได้ขี่ก็ยิงลูกอยู่นี่
ลูกไปไหวอยู่เอาลูกก่อนเนาะ <laughs> เอาได้รถถีบของไม้เสื้อไผ่บาทนึงยังบ่พอพี่น้อง สิมอบเงินให้อีกเด้อเนาะเป็น
แม่ให้ว่าอยากหนี
โดย
อีกเงินจำนวน 1,000 บาท เนาะ
โดย
เอาไว้ใช้จ่ายไปโรงเรียนนี่แหละเนาะทั้งลูกๆเต้าๆเอาครับเอาก่อนนะลูกอ่ะ
หับอันนั้นลูกไปหน่อย
ขอบใจเหรอ
ใช้เห็ดนี่ได้ใช่บ่
ถูยาไหม
มาพี่
เอาแม่
เอานั่งก่อนเนี่ยเกลือหมูเจ้าหั่นน่ะเด้อ
ให้สิป้อน
เห็นมันพันได้เจาะลูก อย่าเผาไปนะ
ใช้น่ะมาขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นก่อนแล้ววะ
มาขอบใจเพิ่นก่อนลูกเพิ่นซื้อรถถีบให้ไว้ๆเชิญเพิ่นเอาคืนมาคืนนะไว้ๆไว้ลูกไว้ไว้คนหูไว้
มาเดี๋ยว <laughs>
มาไว้ลูกไว้
นั่งก่อนห่านบ่อยู่
นั่งก่อนนั่งก่อน เอา
บ่ว่า
เอานั่งงามๆบ่มีไผเอาดอกลูกบ่แน่พี่แน่เพิ่งพี่
นั่งดีๆก่อนเนาะ
แน่พี่
เอาบัดนี้ก็ได้แล้วก็ คอยมาคอยไปเด้อปั้นนั่นเด้อ ครับระมัดระวังนำแหละเนาะเครื่องของยามมันหักมันเพ
ว้าเป็นหยังบ่เสียงเขาบ่ได้เบิ่งนี่
รักษาเด้อ
เฉพาะเราจังหวะเราเจ็บมือ
มายังนะ
เฮาเห็นมันเอาเป็นตั้งแต่
เนี่ยเราเป็นฝีจ้ะ
บ่เสียนปักมือ
ค่อย
บ่ได้บ่มีได้
แม่น
คำบ่มีนะเสียนบ่เสียงมันต้องเป็นบวมมันยังเป็นฝีแบบเป็นผีหัวเล็บว่าจังเนาะ
มันเป็นดำๆ
เฉพาะเราว่าเจ็บมือเจ็บมือแล้วบ่ให้ซูน
เป็นน้ำนอง
แล้วการอันนั้นแม่เราไปบายหมอหุงข้าว มือละโพง
นี่บายหมองเขาเมื่อคืนนี่
ป้าโพงเลยนะเนาะ เอ้ยเนาะ
เห็นเฮาเฮ็ดแล้วอยากเฮ็ด
เอาซะเนาะมีแต่ว่าเดี๋ยวไปเบิ่งเด้อนี่เด้อ
โดยเอานี่บ่หันได้ให้ไปแล้วเว้าเรื่องเบิ่งอันนี้
อ่ะเนาะ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย บ่เชียงก็ล่อใจตลอด
ใจฮ้อนแท้นี่เนาะ เอาโอเคซะเอา
ขอบใจเพิ่นนะลูก
ขอบใจทางผู้ใหญ่เพิ่นเด้อเนาะ
ขอบใจทางผู้ใหญ่ใจบุญเด้อ ที่ซื้อรถถีบให้ตุ้ยนุ้ย ให้รถถีบตุ้ยนุ้ยงามขี่ให้มีสุขภาพแข็งแรงหาเงินหาคำได้เจริญรุ่งเรืองเด้อสาธุสาธุ
โอ้ยเอาบาดนี้ไปเบ่เลยบาดนี้
ไปเลี้ยงบ่ได้มาแล้วบาดนี้
คอยเด้อบาดนี้เด้อเนาะ เอาเดี๋ยวให้ทางอัน ผู้เป็นแม่นี่ก็ได้เนาะฝากผ่านช่องอีกรอบหนึงเนาะ
โดยโดย โดยโดย
อันทางรถถีบนี่ก็ในราคา1,200
โดย
1,200 บาท
โดย
เนาะ เดี๋ยวไปเชิญก็ซื้อในอยู่ในกินมาฝากมาต้อน
โดย
แล้วก็เป็นอีกเงินจำนวน 1,000 บาทเด้อ
โดย
เป็นของทางผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางฝั่งไทย
โดย
เนาะเพิ่นก็บ่ให้ซื้อประสงค์ออกนามดอก
โดย
เนาะมีแต่ว่า ฝาก ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้อเนาะที่นี่แหละ
โดยโดยโดยเอา
เป็นของขวัญในทาง
นี่ก็
ลูกคันสิเว้ากันเนาะ
ขอบใจน้ำเพิ่นน้ำแม่ลูก
โดยนมมือก่อนเนาะ
โดยอ่ะขอบใจหลายๆเด้อทางผู้ใหญ่ใจบุญขอให้มีสุขภาพแข็งแรงขอให้เจริญรุ่งเรืองขอให้หาเงินหาคำได้ทานพันให้ได้หมื่นทานหมื่นให้ได้แสนให้หลั่งมาเทมาเด้อให้เป็นห่มโพห่มไทรให้ลูกให้หลานเด้อที่ซื้อรถถีบให้ตุ้ยหนุ่ยดีใจแฮงถึงมื้อนี้ขอบใจหลายทางบ่เชียงพร้อมที่มาส่งมาฝากให้
โดย
ขอบใจหลายๆเด้อสาธุ
สาธุเนาะ เอาสาเนาะมีแต่ว่าตามนั่นเด้อมื้อหน้ามื้อในเดี๋ยวเข้ามาหาใหม่
โดย
เนาะผู้ทางน่ะพี่น้องเอ้ยป้านอนรับบ่เนาะบ่แดงนี่
ข้อยย้าน8 โมงบ่ได้ทันได้นอนอยู่มื้อนี้
แม่ตอนเปิดรถนะน้อยใจ
เปิดผาถ่ายรถเพราะว่าง่อย
หงอยเลยเนาะเปิดผาท้ายมาแล้วเอ้า ปกตินี่เปิดผาท้ายนี่สิมีเนาะ
โดย
อันนี้เฮ็ดสะไพเพิ่นแบบแปลกๆแน่พี่น้องเอ้ย บ่เสียงก็แล่นไปหาชุงช่องพุ่นละผู้อยู่บ้านเพิ่นเขาเจ้าผู้กินนี่ก็เกือบบ่ทัน
โดย
แบบแนวใหม่นี่เอาซะเนาะอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะ
โดยโดยโดย
ทั้ง3คนเนาะบ่เสียงเดินทางก่อนบัดนี้เด้อ
โดยโดย โดยโดยโดย
พากันหาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินซะบัดนี้เนาะ
โดยโดย
โดยสบายดีเด
อ่ะส้บายด
อ ทั้งีดีๆเนาะ
ขอบใจหลายเด้อบ่เสียงเดินทางปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงอ่ะสวัสดีโดย
โดย พี่น้องเนาะ
โดย
เอาขอไม้แน่บัดนี้เนาะ
โดย
ป้าผู้ ไปว่าเบิ่งแล้วอย่านอนบ่หลับดอกบ่แรงนี่ คันว่านอนก็ดุนเอาเข้าไปในห้องพุ่นแหละ
บ่จะย่อเข้าไปในบ่ได้
จังสิรับเนาะ
บัดนี้
เอาใครอีดอกเนาะคนบ่ย่าน
โดย
สิเป็นง่ายอีดอก
เราบ่ยันเจ็บนี่
คนบ่ย่านเจ็บนี่หยังก็แล้วแต่สิเป็นง่าย แต่คนย่านนี่จังใดก็อยากไล่อยู่แต่ว่าบ่กล้านี่ก็บ่ได้เป็นได้ปั่นนี่ เอาเนาะคอยฝึกคอยนั่นเด้อล่ะเด้อ เอาสบายดีป้าดุงก่อน ใช่บ่เลยแม่น่ะ
สบายดีว่าได้ไหมลูก
สบายดีสิเนาะ
ว่าได้ไหมตุ้ยหนุ่ย
สบายดี
ผู้เอาดีโลมาใส่ในตะกร้าเด้อ ปั่นเมื่อยก็กิน <laughs> เอาโอเคบัดนี้เนาะ กินคอนไฟเนาะเพิ่นจูดก็จะ เอาโอเคบัดนี้พี่น้องเนาะก็ยินดีทางครอบครัวเพิ่น เนาะก็ถือว่าเป็นอีก ความฝันของทาง เด็กๆน้อยๆเนาะเฮาคิดเห็นภาพแบบซี่ก็ตอนที่เฮายังบ่มีหั้นน่ะพี่น้อยตั้งแต่น้อยๆ ไปมองเห็นแต่คนอื่นได้นี่ก็โอ้ยพี่น้องเห็นนี่ก็ นั่งเศร้างอยแล้วบัดนี้เนาะมื้อใดเด้สิเป็นของเฮา อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกความฝันของทาง น้องตัวนุ้ยพี่น้องเนาะเอานี่แหละเนาะ เฮาสิมีความสุขคักปานนี้พี่น้องเอ้ยนอนบ่หลับหรอกบ่แลงนี่เบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ย สีชมพูหวานแววอ่องตองเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยจังใดก็ขอบบุญขอบคุณเด้อเนาะทางเพิ่นผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางฝั่งไทยเฮาพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่ให้ออกชื่อประสงค์ออกนามพี่น้องเนาะ เป็นจักรยานนี่ก็จำนวน 1,200 บาท อาหารการกินนี่บ่เชียงซื้อมามอบให้เพิ่นก็400,000 กว่ากีบเนาะหรือว่าเป็นเงินไทยเฮาก็สิประมาณ500กว่าบาท พร้อมด้วย มอบอีกปัจจัยเนาะหรือว่าเป็นเงิน 1,000 บาทไว้ให้ทางน้องๆเพิ่นเอาไว้ต่อทุนในการศึกษา สู่อยู่ซื้อกินนี่แหละพี่น้องเนาะเอาจังใดก็ขอให้ทางผู้ใหญ่เด้อเนาะอยู่ดีมีแรงสุขกายสบายใจปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นทุกสิ่งทุกประการเด้อเนาะพร้อมด้วย FC พ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่ใจบุญเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะ เข้ามาหับมาสมเป็นกำลังใจทางบ่เสียงตลอดมาพี่น้องเนาะเอามื้อนี้บ่เสียงลาพี่น้องกับภาพบรรยากาศ ช่วงค่อยค่ำลงแดงอยู่กระต๊อบ บ้านน้องดิ้งดิ่งนี่แหละพี่น้องทางเฮือนไอจิตพี่น้องเอ้ยเอาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อไว้มาพบมาเจอกันในคลิปหน้าพี่น้องเนาะ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสบายดี
เปลี่ยนเครื่องแม้ว่ามันสิเปื้อนนะ